ครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงฤดูกาลล่าหนูกันแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธี ทำ ไกรผา แบบง่ายๆกันนะครับผม ใช้แค่เหล็กเส้นเดียวนี่แหละครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำตัวปืนก่อนนะครับ เซาะร่องเรียบร้อยนะครับ ผมก็ใช้เหล็กเส้น ประมาณสี่มิลนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ เรางอแบบ งอไว้แบบนี้นะครับตรงหัวมัน เราจะใช้หัวแม่มือกด เพื่อรองรับหัวแม่มือนะครับ เจาะรูประมาณนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเป็นร่องรอยเดิมครับ เข้าไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวงอ วัดระยะนะครับผม วัดระยะให้ จากรูมาถึงตรงนี้นะครับ ให้อยู่ที่ตำแหน่งที่หัวแม่มือเราจะกด ได้พอดีนะครับ ฝั่งนี้ ผมจะงอเป็นเก้าสิบองศาเลยนะครับ เสียบเข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้เนี่ยครับ เราจะใช้หัวแม่มือกดตรงนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็งอเก้าสิบองศางอ งออีกฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ นี่ จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็งอ งออีกครั้งหนึ่งนะครับ งอให้มันพาดมาระหว่างตัวปืนแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันจะล็อกหางลูกดอกไว้นะครับ ทีนี้มันตัวนี้มันสูงไปแล้วก็ดัดลงมาให้มันอยู่ตำแหน่งที่พอดีกับหัวแม่มือแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลยครับ รู้สึกว่าจะยาวไปนะครับผมต้องตัดออกนะครับ เหลือไว้ประมาณ ให้มันเลยออกมาประมาณครึ่งเซนนะครับ หาสปริงมาดึง ตรงนี้ไว้ก็ดีนะครับ ไม่มีก็หนังยางก็ได้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ลูกดอก เราจะทดสอบด้วยลูกดอกไม้นะครับ หางลูกดอกครับ ทำเป็นร่องข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากครับวิธีนี้ จริงมันก็เป็น วิธีแบบโบราณเขาทำกันนะครับ สมัยนี้เขาไม่ค่อยนิยม กันแล้วนะครับ แต่มันก็ง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะ หัดทำปืนผาไว้ล่าหนูสักกระบอกเนาะ อ่าแล้วก็ เราก็ต้องทำตัวครอบหางลูกดอกไปด้วยนะครับ งั้นเวลาเรากด หางลูกดอกมันจะยกขึ้นมาตามนะครับ ทำตัวปิดหัวมันไว้แบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันยกขึ้นเวลาเรากดไกนะครับ มันจะติดขึ้นมากับไกทำให้ มันไม่พุ่งออกไปนะครับ เสร็จแล้วครับผม ตรงนี้ต้องไปตัดออกนะครับ มันเกะกะนะครับ พอดีผมทำมาเผื่อไว้ยาวเกินไป อ่ามาลองดูกันว่า ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ เวลายิงเราก็ใช้หัวแม่มือกดตรงนี้นะครับ ครับผม ง่ายๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ